เพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับนี่ก็เป็นการประกวดธิดาน้อยสงกรานต์นะครับ ก็สวยๆน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับ คุณหนูหนูทุกน้องๆทุกคนนะครับก็จะได้รับรางวัลทุกท่านเลยนะครับรางวัลนี่เตรียมไว้เยอะแยะเลย ได้ทั้งมงกุฎได้ทั้งซองได้ทั้งเยอะแยะเลยธิดาสงกรานต์น้อยๆของเรา
ตอนนี้นะคะ คุณผิวพันธ์ชัยอาจนะคะนายกสมาคมปากใต้นะคะแห่งชิคาโกและรัฐอิลลินอยส์นะคะท่านก็กำลังให้ดอกไม้นะคะกับ น้องๆนะคะ ใครจะเป็นธิดาสงกรานต์นะคะในวันนี้ อันนี้รับรางวัลไปก่อนในช่วงแรกนะคะดอกไม้และมงกุฎ
โอ้โหได้รับดอกไม้สวยๆกันทั้งนั้นเลย
แหมสวยขึ้นมา
แล้วต่อไป
อีกมากเลย
ก็จะมีซองสตังค์ได้รับรางวัลกันอีกนะเนี่ย
ถ้าคนเบอร์หนึ่งนั่นว่าไงคะน่ะ คนเบอร์หนึ่งยังไม่ยอมมาเข้าแถวอะค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงรับมงกุฎนะคะก็เรียนเชิญคุณผิวพันธ์ชัยอาจอีกครั้งนะคะมอบมงกุฎให้กับ หนูน้อยทุกท่านวันนี้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะประกาศรางวัลชนะนะคะ
ธิดาน้อยสงกรานต์จะได้รับมงกุฎทุกท่านเลยครับน้องหนูทุกท่านเนี่ยจะได้รับมงกุฎนะครับก็จะทำการสวมมงกุฎให้ณบัดนี้เลยนะครับ จากนั้นก็จะได้มีการคัดเลือกว่าจะมีใครได้รับรางวัลที่1ที่2และที่3แต่ช่วงนี้ ธิดาน้อยสงกรานต์ทุกท่านได้รับมงกุฎนะครับ
สวยมากเลยนะคะปรบมือให้กับหนูน้อยนะคะ
อ้าวเดินรับมงกุฎแล้ว
หมายเลข 12รับไปแล้ว
เดินออกมาข้างหน้าเลยจ้ะเดินออกมาข้างหน้าเลยสวยมากเลย พี่ๆน้องๆได้ถ่ายรูปนะอ้าวถ่ายให้ โอเค อ้าว รับแล้วเดินไปข้างหน้าเลยนั่นแหละเอา อ้าวเดี๋ยวคุณตาช่วยสวมให้ โอเค ตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก ยังไม่ลงลูก ข้างหน้า Come on right here. You gotta stay in the front, okay? Everyone stay in the front and keep eye on your parent, okay? Keep eye on your parent. Okay, here we go. Let's move forward. Okay, keep eye on your parent. Stay in the front. Okay, keep eye on your mom, okay?
สวมมงกุฎและดอกไม้แล้วสวยขึ้นอีกเยอะเลยนะคะความจริงก็น่ารักอยู่แล้วนะคะตั้งแต่แรก
Wow. Wow. Keep eye on your mom. Okay, stay right here. Very good. Okay.
เอายิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็วนะคะถ่ายรูปถ่ายรูปสวยๆ
Okay, let's move forward. All right here. Great. โอ้ย ลูกสาวใครเนี่ย อ้าว ยืนข้างหน้าไว้หน่อย
อันนี้ก็เป็นการจัดการประกวดธิดาสงกรานต์หนูน้อยนะคะหนูน้อยเทพีสงกรานต์นะคะครั้งแรกนะคะของวัดพุทธธรรมนะคะ
That's look good.
เพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีข้อผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขอ
Look good. Right there is good. Okay.
อภัยนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
Keep your hand on the envelope. That's your money. Okay. Keep eye on your parent.
แต่ก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกนะคะเพราะว่า
Okay.
น้องๆน่ารักนะคะท่านผู้ปกครองพามาร่วมงาน
See your dad over there? See your dad over there? Okay. Okay, move forward. Look. All right, stay right here. Okay, everybody smile. Keep eye on your parent.
Taking pictures นะคะ
Keep eye. Where's your mom? Where's your mom? Keep eye on your mom. Okay. All right, great, great. <laughs>
อย่าถือดอกไม้บังหน้านะถือดอกไม้บังหน้าจะไม่สวยนะคะดอกไม้ไว้
Okay, everybody will receive your certification, okay, that you are here on the Thai New Year, and what Buddha Tham recognize you and issue the certificate for you.
กลายเป็นหนูน้อย certify หมดทุกคน <laughs> นะคะ You have your certification <laughs> ตอนนี้เรามี title แล้วนะไปประกวดที่ไหนก็มี title นะคะอันนี้ <laughs> ผ่านเวทีไปแล้วหนึ่งครั้ง
ยืนตรงนี้เลย แล้วค่อยย้ายทีหลัง And now we are going to announce the contest winner of today. One of you, all of you are so beautiful. And we're going to have three, okay? And we're going to call the number. Now, all of you guys know your number. You are number 12, you are number 11, and you are number 8, okay? Now, we're going to call the number, okay? We're going to call three person. Now listen carefully. We're going to call three. The first number is going to be number 3. All right? The first number is going to be number 3, and we're going to call number 2, and we're going to call the number 1, which is the winner of the Tida Songkran, okay? Do you know, turn around, this is so beautiful. It's so beautiful. We got three of them, okay? And three of your guy, your girl, going to receive these, okay? Look at it. It's so shiny, it's so beautiful. This is for you to keep, all right?
This is an exceptional crowd.
And best of all, the Honorable Gongsun General Consul from Thailand going to give this to you, okay? All right.
The first person to come up here, will you get the third prize?
And the first person is going to be the third prize.
The third prize, okay? The first person.
And here we are. Remember your number.
ก็เรียนเชิญท่านก่อนนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่จากกฤษครับ ขอเรียนเชิญครับ ข้างบนเลยครับ ขอเรียนเชิญท่านทั้งสองท่านนะ
และภรรยานะคะค่ะเรียนเชิญท่านทั้งสองนะคะขึ้นบนเวทีมอบรางวัลพิเศษนะคะรางวัล
ท่าน และภรรยานะครับ
ที่ 3 ที่ 2 และที่ 1 นะคะของธิดาหนูน้อยสงกรานต์นะคะในคืนวันนี้
เราจะประกาศที่ 3 ก่อนนะครับ ที่ 3 จะรับรางวัลจากท่านกงสุลท่านรองกงสุลใหญ่นะครับ แล้วก็ ภริยาของท่านรองกงสุลใหญ่จะเป็นคนสวมมงกุฎนะครับ โอเค here we are. We're going to call
You ready?
number three first, okay? Number three first, and the number is
Number, oh no, number three is oh, this is
oh, all right. Right here.
she มีเกิดการเข้าใจผิดนะคะ She misunderstood a little bit นะคะ
That is very good.
ค่ะ Very good to come.
We're going to call the
She listened a lot. She listened.
third one first. Okay, the third one.
I mean, we can call the number
We're going to call
to receive the third prize. Okay, the third prize is not number.
for the third prize first.
Oh, น่าสง
Okay, the third, okay? All right, here we are. The third is
The third prize is number 6.
number 6. Who is number 6?
หมายเลข 6
Wow, congratulations. You are going to receive the gift
หนูน้อยกัลยณัฐนะคะ หนูน้อยกัลยณัฐหรือลูกจุ๊บนะคะอายุ 5 ขวบ
from the council. And we are going to replace the beautiful
อายุ 5 ขวบ
crown.
อันนี้หนูน้อยได้รางวัลที่ 3 นะคะ แต่เป็นหมายเลข
Oh, wow.
6 นะคะ หมายเลข 6
Okay, you are going to stand right here and keep eye on your parents.
และได้รางวัลพิเศษนะคะ รวมทั้งมงกุฎเพชร
That's มงกุฎเพชรครับ The Diamond Crown ธิดาน้อยสงกรานต์คนที่ 3 นะครับ Okay, we're going to move on to next. Second prize. Second prize, the number is
Prize number is เบอร์อะไรดีคะ <laughs> Number 5 ค่ะหมายเลข
number 5.
5 นะคะ
You number 5, come on down. Wow.
อ๋อนี่น้องมอลลี่
You are going to receive the prize from the
น้องมอ ลลี่คอฟฟี่นะคะ อายุ
Consul General.
4 ขวบอายุ 4 ขวบนะคะ น้องมอลลี่
And Madam Consul going to
ได้รางวัลพิเศษ
place the crown for you.
พี่ปีชาอย่าบังกล้องนะคะ
Okay, turn around,
อย่าบังกล้อง
turn around. Okay, cameras ready.
ยืนบังนางงามหมดเลย
Okay, great. สวยมากเลยครับ สวยมาก That is the second prize of Thida Songkran for today.
เรายังเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะคะ
And
รางวั
we are going to move on the first prize.
ลชนะเลิศ
The first prize, and anybody here have any idea whose will be?
Oh, I
ได้ยิน เสียงลูกสาว
want to take all of them, basically.
หนู
But unfortunately, we have only one crown, okay? So we're going to announce, okay? But all of you are lucky anyhow, okay? So we're going to announce, and the number is
หมายเลขนะคะ number ที่ชนะเลิศในวันนี้ ได้แก่ number 8 หมายเลข 8 นะคะ
Wow, come on down. Okay, turn around right here. Stand right here, turn around.
หมายเลข 8 หนูน้อยมนัส วรรณนะ
You're going to receive the gift.
คะ เข็มชม
And Madam Council going to place the crown.
อายุ 6 ขวบนะคะ
And she is 6 years old, and she's so beauty. And okay, go to the front
ก็นะคะทุกท่านอยู่ในชุดไทยสวยงามนะคะเต็มยศ
now.
สวมมงกุฎแล้ว
Okay, I want
ไม่ต้องเสียใจ
all of you guys face to the front, okay?
นะไม่ต้องเสียใจนะ คะ
Face to your mom, face to your mom so we can have that good picture.
โดยเฉพาะหมายเลข3นะคะเข้าใจผิด <laughs> ไม่ต้องเสียใจนะคะ ทุกคนได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วมีสปิริตนะมีสปิริตทุกคนเลยนะคะได้รางวัลกันทุกคนทั่วหน้า ขอทุกคนปรบมือดังๆนะคะให้กับหนูน้อยนะคะเทพีสงกรานต์นะคะรวมทั้งรองทั้งหลายรวมแล้วก็ที่ได้เข้า
Wow.
ประกวดนะคะในวันนี้
Are they beautiful? All of them. They are so beautiful.
ขอบคุณมากเลยนะคะ
Okay, keep eye on your parent. Keep eye on your parent. Okay, where they are. Keep eye on your parent. Thank you, and we are thank you all of you to participate in the event. This is the Thai tradition New Year, and we thank you all. And you are number 3, right? Come on, right here. I got some gift for you. Make it real nice, and you're going to keep it, okay?
สงสัยต้องให้รางวัลปลอบใจให้กับหมายเลข3นะคะวันนี้เพราะว่า <laughs> น้องเขาจะตั้งใจเป็นพิเศษนะคะ ที่มาร่วมงาน
And on top of that,
ก็ได้รางวัล
you are the wonderful person, okay? You got extra $20 and you got extra crown, okay? My God.
ปรบมือให้กับหมายเลข3นะคะ
Okay. Now,
ที่
listen. What I want all of you
น้องตั้งใจอย่างมากน้องเอมิ ลี่
is to walk around in a circle for one more time.
น้องเอมิลี่
Follow me.